สวัสดีค่ะ วันนี้เราทำข้าวผัดกุ้งนะคะ ใส่น้ำมันเยอะหน่อยเราจะเจียวไข่ก่อน ใส่ลงไปพอมันร้อน เริ่มจับตัวแล้วก็คนคนขยี้ขยี้แล้วพักไว้ จากนั้นนำกุ้งมาเหยาเหยาหมายถึงลวกในน้ำมันนะคะ ลวกจนสุกดีก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปก็นำกระเทียม ใส่น้ำมันใส่กระเทียมลงไปกระเทียมสับผัดให้เหลือง จากนั้นก็ใส่แครอทกับโคนต้นหอมลงไปผัดจนหอมดีนะคะ จากนั้นก็ใส่ข้าวลงไปค่ะ บี้บี้ข้าวให้มันกระจาย จากนั้นก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรส น้ำตาล พริกไทย ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย แล้วก็โรยเกลือค่ะ อร่อยตรงเกลือนะคะ จากนั้นผัดให้เข้ากันเลยค่ะ พอมันเข้ากันดีเราก็นำไข่ที่เราเจียวไว้ก่อน แล้วก็กุ้งที่เราเหยาไว้ก่อนมา แล้วก็ใส่น้ำมันกุ้งลงไปเล็กน้อยค่ะ ผัดให้เข้ากันดี ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ต้นหอมซอย จัดจานเสิร์ฟโรยหน้าด้วยผักชีค่ะ